สวัสดีครับ การท่าเรือครับวันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านที่แพสสเตเดียมเปิดบ้านเจอกับสุพรรณบุรี
นี่คือ matchday ที่ สิบสอง ของฤดูกาลนะครับเจ้าบ้านการท่าเรืออยู่ในอันดับที่ สาม ครับ ขณะที่สุพรรณบุรี ผู้มาเยือนนะครับอยู่ในอันดับที่ เจ็ด ครับ ทั้งสองทีมอยู่ท่อนบนของตารางคะแนนนะครับ มีเป้าหมายที่จะลุ้นข้างบนแหละครับ การท่าเรือลุ้นได้ถึงแชมป์นะครับ ขณะที่สุพรรณบุรีนี่อย่างน้อยก็ต้องติดหนึ่งในสี่ของเลขแรกที่จะไป เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกครับ มาดู สิบเอ็ด คนแรกของเจ้าบ้านการท่าเรือนะครับ เล่นในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับขณะที่สุพรรณบุรีผู้มาเยือนเล่นในระบบ สี่ สาม สาม นะครับ
เริ่มเกมครับท่าเรือได้เริ่มเล่นก่อนนะครับเจ้าบ้านจะบุกจากขวาไปซ้ายครับ เป็นทีมที่มีสถิติเกมรุกที่ยอดเยี่ยมนะครับยิงประตูค่อนข้างเยอะ ได้ลูกตั้งเตะนะครับ ความสูงอย่างวรวุฒินี่ก็อยู่ตรงเสาสองนะครับจะได้เปิดกดดันเข้ามาท่าเรือเปิดมาเสาแรกมีตัวโฉบแล้วมงลูกนี้ ยังได้มงอีกทีนึงโอ้โหเฉียวเสาไปครับ
สองนาทีครับโอกาสของเจ้าบ้านมาเลยครับ จอมลูกนิ่งอย่างปกรณ์เปิดมาบอลนี่หน้าประตูนี่ไปโดน จังหวะสุดท้ายเนี่ยเป็นวรวุฒิที่ได้โหม่งครับ
แล้วข้ามบอลลูกนี้สกัดยังไม่ขาดแล้วเข้าขวากดลูกนี้ปานเดชาครับโอ้โหเฉียวไป โอ้เป็นจังหวะขึ้นเกมครั้งแรกของสุพรรณบุรีนะครับมีโอกาสเลย
ดูจังหวะของสุพรรณบุรีนะครับทางด้านซ้ายครับผ่านเข้ามา แล้วปล่อยให้เนี่ยครับเคลียร์บอลมาเข้าทางของปานเดชาครับมีเวลาแต่งบอลหนึ่งทีแต่ว่าจังหวะยิงนี่ยิงไม่ดีเลยครับ
ขึ้นมา นิติพงษ์ยอดลูกนี้ได้มงแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โห จังหวะถอยมามงของไทม์ซัวเรสนะครับ
เอาจนได้ครับการท่าเรือใช้เวลาไม่นานด้วยนะครับเพียงแค่เก้านาทีเท่านั้นครับเซอร์จิโอโซเลสทำประตูที่เจ็ดของเขาในฤดูกาลนี้ให้กับการท่าเรือขึ้นนำเร็วเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ บอลจากกลางสนามของเอเลียสนะครับให้ไปนิติพงศ์นิติพงศ์เนี่ยตักมาหยอดเข้ามาเข้าศีรษะของโซเลสเลยครับสะบัดหัวโขงที่นี้มันสวนทางกับแพทริกเดโต้ที่ พยายามจะมองเลยครับว่าจะไปทางไหนแต่ว่าโหม่งไปตรงนั้นนี่รับไม่ได้แล้วครับ นิติพงศ์หยอดมาสวยมากครับแอสซิสต์นี้ของนิติพงศ์แล้วก็เซอร์จิโอโซเลสสะบัดหัวโขก เป็นต้องบอกว่าเป็นหัวใจของการท่าเรือจริงๆครับเซอร์จิโอโซเลส
ครับ ตอนนี้ตามแล้วครับแล้วยังกดดันต่อเนื่องนะครับการท่าเรือเนี่ยครับแพทริกเดโต้ต้องเตะเคลียร์ออกมา อดิศักดิ์เจอ สองสาม คนรุมซ้ายมีโซเรสนี่ครับให้โซเรสมาโซเรสเงยหน้าเสาไกลมีนะครับถึงไหมถึงด้วยแล้วปกรณ์ลูกนี้โหติดแพทริกเดโต้ครับแต่ว่ามีลายยกมาแล้ว มีโชคมีโชคย้ำไปที่เดิมครับมีช่องอยู่กสิเดชกสิเดชเจอสองคนรุมครับเปิดเข้ามาลูกนี้เอาเอลิอันโดยิงลูกนี้โอ้โหเฉียวไปครับนึกว่าหายไปแล้วโอ้โหเสาแรก
โอ้โหลูกนี้ก็เน่งๆของสุพรรณบุรีเลยครับ ดูกสิเดชหักมาอย่างสวยเลยครับเอลิเอนโดซัดลูกนี้แต่ว่าวิถีบอลนี่ก็ดูเหมือนจะห่างนะครับ
ครับ แล้ววางแม่นด้วยเอาละครับซูเรสโดนกับวสันต์ หาจังหวะแตะเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหลูกนี้สเต็ปนี่มาครบแล้วนะครับเพียงแค่บอลมันไม่เข้ากรอบ
จังหวะดวลกับวสันต์นะครับหลอกจะยิงแล้วก็ ลูกเก่งของซัวเรสเลยครับแบบนี้แต่ว่าบอลมันเหินเชิดข้ามคานไปนิดเดียวนั่นเองครับ
มีตัวขยับศรีปกรณ์เปิดเรียดมาปกรณ์ปกรณ์เข้าซ้ายให้มาซ้ายสุดเลยครับอดิศักดิ์มีตัววิ่งอ้อมหลังเควินเนี่ยครับเควินมาแล้วเปิดไปแล้วลูกนี้จะไขว้โอ้โหไม่ได้
อดิศักดิ์ให้แบบไม่มองเลยครับและเควินก็ผ่านไปสวยแต่ว่าลูกยิงของซัวเรสนี่เนี่ยครับให้แบบไม่ต้องมองเลยฮะ มองก่อนครับเควินแล้วซัวเรส ยิงแบบธรรมดาเนี่ยมันไม่จำฮะ
ครับ
ยิงแบบนี้
ลูกนี้โดนกับเอเลฟลูกนี้น่าจะเป็น ลูกเตะมุมนะครับจังหวะปั๊มกันแล้วอ่าต่างชาติมีปัญหากันครับ
คือจังหวะปั๊มกันเนี่ยห้าสิบห้าสิบ แล้ว ล้มไปทั้งคู่กระทบกระทั่งกัน จะเถียงกันอะไรก็ไม่เป็นไรแต่ว่ามีนิ้วไปจิ้มแบบนี้ เนี่ยฮะ
ลูกเตะมุมของทางท่าเรือเปิดมาลูกนี้แล้วลูกนี้โอ้โหบอลมันตกพื้นด้วยนะครับวรวุฒิครับแต่จังหวะเติมขึ้นมาวรวุฒิที่ ได้จบหลายครั้งนะครับแต่ยังคุมบอลไม่ค่อยอยู่ เควินขยับหาแล้วครับเข้าซ้ายเควินเปิดเรียดมาลูกนี้ได้แปรหนึ่งๆโอ้ยไม่ได้ครับโอ้โห หาพื้นที่เยี่ยมมากครับบดินทร์แต่แปรมาหลุดเสาแรก
ปากรให้เควินครับเควินนี่หักกลับมาแปเหน่งๆเลยครับบดินทร์ลูกนี้ โอ้มีโอกาสยิงเหน่งๆเลยแต่ว่าแปโอ้โหห่างเยอะครับดูจากมุมหลังประตูนี่ห่างเยอะเลย
ครับ เปิดมาครับปกรณ์ลูกนี้โอ้มัน มันลอยเข้ามือแพทริกเดโต้ครับแล้วก็จบครึ่งแรกนะครับเป็นการท่าเรือที่ออกนำไปก่อน หนึ่งศูนย์
ได้จากลูกยิงของโซจิโอโซเลสในนาทีที่เก้านะครับทำให้การท่าเรือนำอยู่ หนึ่งศูนย์ ครับ
ครับ เอาละครับเริ่มเกมในช่วงครึ่งหลังนะครับสุพรรณบุรีจะบุกจากขวาไปซ้ายได้เล่นลูกก่อนครับ เปิดด้วยซ้ายครับกสิเดช เปิดเข้ามาลูกนี้ไอเลียโดดไอ้มงแต่ผู้ตัดสินมีเป่าไปแล้วนะครับ บดินทร์เจอกับเอเลฟนี่ครับใช้ความเร็วนะครับแต่เอาพื้นที่แล้ววิ่งแข่งกันบดินทร์กินตัวมา สองสาม คนครับโซเรสโซเรสจับยาวไปมีตัวเติมขึ้นมาผู้ตัดสินเป่าไปแล้ว
ท่าเรือจะได้ฟรีคิกในระยะอันตรายด้วย
ถ้าซ้ายเควินครับขวาปกรณ์ ปกรณ์ปั่นลูกนี้อู้ชนคานโหได้แต่มองแล้วซ้ำลูกนี้ได้ประตูครับโอ้โห อดิศักดิ์ไกรสอนแต่ว่าแต่ว่าครับมี มีธงขึ้นมาหรือเปล่าครับแหมเดี๋ยวดูผู้ตัดสินก็บอกเดี๋ยวรอก่อนนะครับ
เอาละครับ คือผู้ตัดสินธงเนี่ยขึ้นก่อนแล้วครับแต่เดี๋ยวว่ากันครับอดิศักดิ์ไกรสอนดูลูกยิงของปกรณ์ลูกนี้ ชนคานแล้วบอลโดนใครครับจังหวะนี้ คือโดยตำแหน่งเนี่ย ต้องดูว่าโดนใครด้วย
ครับ
เดี๋ยวดูครับ โดนคานลงมาก็เป็นผู้เล่นของสุพรรณบุรีนะครับแล้วก็
อืม
อดิศักดิ์อยู่ตรงนั้นครับ ไม่น่าเป็นปัญหานั่นแหละครับ
อืมเรียบร้อยครับ
ไม่น่าเป็นปัญหาครับ อดิศักดิ์ไกรสอนครับยิงประตูที่ห้าของเขาในฤดูกาลนี้นะครับให้การท่าเรือขยับหนีห่างเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับ
ยิ่งเป็นงานยากของทางสุพรรณบุรีนะครับ คือสกอร์ตามแต่ว่ารูปเกมก็ยังจังหวะเข้าทำก็ถือว่ายังไม่ต่อเนื่องนะครับปกรณ์ให้มาบดินทร์โอ้โหสองสองครับ บดินทร์มีอดิศักดิ์อีกคนนะครับ วิ่งหาพื้นที่อดิศักดิ์เข้าซ้ายอดิศักดิ์รอเพื่อนเติมมาซูเรสซูเรสลูกนี้บอลหลุดมามีเกี่ยวกันอ้าผู้ตัดสินเป่าให้จุดโทษโอ้โหอยู่ใกล้ด้วยนะครับผู้ตัดสินและเป่าแบบมั่นใจมากๆ
ลุยเข้ามาของเควิน จังหวะล้มลูกนี้ ไม่ อืมเนี่ยฮะเหมือนผู้ตัดสินมองว่าเอเลฟเนี่ยคือหน้าขาเนี่ย
ใช่มีโอกาสหนีเป็น สามศูนย์ อืมลูกนี้เล่นยิงนิ่มๆเลยครับ แต่เสียบหน้าต่างเข้าไปเลยสามศูนย์ครับ
โอ้โห ลูกนี้ยิงได้เยือกเย็นมากครับเซอร์จิโอ โซเลสครับ ดูครับจังหวะยิงจุดโทษของซัวเรสครับไปคนละทางเลยครับโอ้โหลูกนี้ไปไปถูกทางก็ยังไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่าเพราะว่ายิงได้มุมดิกเลยครับเนี่ยครับ โอ้โหยิงแบบนี้ซ้อมมาดีมาก
แทบจะเฉียวเสาเข้าไปเลยนะครับ
ใช่ครับยิงได้สมบูรณ์แบบมากครับลูกนี้ครับเซอร์จิโอ โซเลส
ตอกส้นให้เพื่อนมีเติมมาแล้วกดลูกนี้โอ้โหยิงแสกหน้าเลยครับเควินโอ้ยิงโหดมาก
โอ้โหลูกนี้ขึ้นมาแล้วก็จบได้สวยยิงได้เด็ดขาดมากครับเควินดีโรมรัมครับจังหวะของเนลสันโบริยาครับ ให้นะครับให้ตอกส้นให้แล้วก็ยิงลูกนี้มันแสกหน้าของแพทริกเดโต้เข้าไปเลยครับ ตอกส้นให้แล้วก็โล่งๆคนเดียวเข้าซ้ายก็ยิงเสยตะข่ายเข้าไปเลยเด็ดขาดมากครับลูกนี้คุณอู๊ดสลาวุตรีพันธ์นี่ก็กำลังจะทำท่าเรือชนะในลีกห้าเกมติดนะครับ
ให้ออกมาโบดิวย่าจะยิงได้ไหมเข้าขวากดลูกที่เสาแรกโอ้โห นี่ครับเรียกความมั่นใจได้เป็นอย่างดีเลย
โอ้โหสกอร์ไป หกศูนย์ เลยครับ อ้าวเจอจับล้ำหน้าก่อนนะฮะ
ท่านี้ยังแทบจะอยู่ท่าเดียวกันเลยนะครับอืม
ไม่ได้
น่า
ไม่ได้นะครับ
ณัฐวุฒิไปขวาสุดบดินทร์เกี่ยวได้สเต็ปเข้าซ้ายงัดมาแล้วยิงตามน้ำเลยโอ้โหเฉียวหน้าประตูไปครับ
บอลจากณัฐวุฒินะครับ มาที่บดินทร์แล้วก็จบที่โบนิยาครับ เล่นกันเหมือนง่ายเลยครับ
ธนาเศรษฐ์ใช้ตัวบังแล้วโดนแย่งจากเท้าไปเลยครับยังได้อยู่ ให้เอลิอันโดรเอลิอันโดรมีโอกาสยิงให้ทีมไล่ขึ้นมาไม่ได้ครับโอ้โหวรวุฒิสังเซฟได้
แล้วก็มีธงขึ้นแล้วด้วยล่ะครับ ผู้ช่วยนะปล่อยไปก่อนครับ โอ้ไม่รับหน้าก็ไม่ได้ครับเอลิเอนโดรวันนี้ไม่ใช่วันของเขาครับ
กรรมการดูเวลาแล้วเกมค่อนข้างขาดนะครับน่าจะเป่าเลยนี่เรียบร้อยครับก็ครบเก้าสิบนาทีนะครับวันนี้การท่าเรือเก็บสามแต้มได้อย่างสวยงาม
ครับก็ครึ่งแรกนำอยู่แค่ประตูเดียวนะครับจากเซอร์จิโอโซเลสนาทีที่เก้าครับนำ หนึ่งศูนย์ แล้วครึ่งหลังนี่มาได้อีกสามประตูนะครับอดิศักดิ์ไกรสอนนาทีที่ห้าสิบแปดครับเซอร์จิโอโซเลสมายิงจุดโทษในนาทีที่หกสิบเจ็ดนะครับและปิดท้ายจากลูกยิงของเควินดีโรมรำในนาทีที่แปดสิบสามครับทำให้การท่าเรือชนะไปสี่ประตูต่อศูนย์นะครับพวกเขามีเพิ่มเป็นยี่สิบห้าคะแนนแล้วครับยังคงอยู่ในอันดับที่สามนะครับตามหลังสิงห์เชียงรายอยู่หนึ่งคะแนนแต่ว่าเตะน้อยกว่าถึงสามนัดด้วยกันครับ
ครับ